พี่ตอดพี่ตอดมีคนให้มาบอกว่าพายมึงต้อ
เอออันนี้
กูก็งงว่าใครใครอะไรพายมึงต้อคืออะไร
ผมก็เลยมาถามไงว่าเขารู้จักหรือเปล่าคนที่พายอ่ะ
ไม่เสื้อขาวมันมีคนนั้นคนเดียว
ไม่แล้วมึงพูดมาได้ยังไง
แล้วแล้วพอกูไม่
มีคนเสื้อขาวอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจะโกหกทำไมอ่ะพอกูแทงไอ้นี่กูกระทืบไอ้นี่มึงก็บอกเอามันเลยพี่เอามันเลย
คือผมมาถามพี่ผมไม่ได้มาปั่นไม่ได้มาอะไรเลย
คืออะไร เขาเรียกว่าอนาคตข้างหน้า
เข็ดเลยไหมครับ
ได้ครับเฮีย
ตัวพี่มืดชอบตึงๆเลยเหรอพี่
อะไรนะ
กระเป๋าอะไรพี่
กระกระเป๋าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ตื่นมาใช่ไหม
ซื้อก่อน
ข้อความ
หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
คนดูช่วยนับนะว่ากี่วัน เรื่องอะไรนะพี่หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ขอบคุณครับสู้ๆนะพี่
โอเคครับไหวไหมเอาคิดว่า
หมูมันมันซูสีอยู่อะพี่ ผมก็ไม่เคยเห็น
แล้วจะไปฝั่งไหนเอาถามแค่นี้
พี่ตอดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ รอบนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนรับน่าจะเป็นคนแทงเองอะ
พี่ตอนพี่
โอ้ย
ครับว่าไงครับ
เออพี่พี่พายพาผมมาหาพี่อะพี่
พายไหนครับพายไหน
ฮัลโหลเอ้ยเดี๋ยวผมถามคนนี้ให้ฮัลโหลพี่
ขอไปลองรถก่อน
ได้ได้พี่ซ่อมก่อนก็ได้เราไปลองดู
โอเค
พาย
สู้นะครับโอเวอร์ทั้งใจ
ตอนพี่ตอด
ครับ
โอเวอร์ทั้งใจ
ไอคนคนหมวกขาวเขาบอกว่าพายมึงต้ออะพี่
ฮะ
ไอไอหมวกขาวอะ
เฮ้ย
เขาเขาด่าพ่อพี่ตายอ่ะ
เออ ไอหมวกขาวอะมันมันทะลึ่งอะไรวะฮัลโหล
กูเจอแบบนี้ได้ไงเนี่ย
มันหลอกด่าพ่อพี่อ่ะ
เอ้ยมึงมึงลงมานี่ดิฮัลโหลหมวกขาวลงมานี่ดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยกูไม่เกี่ยว มาเที่ยวครับมาเที่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ยเอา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 
มึงมึงมึงปั่นพี่ต้อยกูเหรอฮัลโหล
เอาเดี๋ยวดิ
เอ้ยพูดไปเรื่อยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยพี่มันบอกว่าพี่พี่พายพามานะพี่ไอไอหัว
โอ้โห
ใช่เหรอมันบอกเหรอ
เออ
ไปมึงกับมันไปด้วยกันเลย
เอาพี่ ต๊อด
ไปเป็นที่นู่นเลย
ไม่ได้พูดจริงไม่ได้พูดจริง
เอาเอามาดิเอาไปดิเอาไปสองคนดิ
ได้พี่
แม่งมาเจออะไรก็ไม่รู้อีกแล้วเนี่ยโอ้
กูปวดหัวรายวัน
กูโทรหารุ่นใหญ่แม่งเลยฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ
เอาไปไหนครับพี่
ไม่ให้พูดครับ ให้ดูดิไอ้เสื้อขาวมันชื่ออะไรอ่ะเป็นนายกเลยเป็นนายกเลย
มันมันดูไงครับพี่นายกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อืมเหลืออะไรเนี่ยเฮ้ยโหล
ว่าแล้วตัวคำนี้
โทษครับขอโทษครับโทษครับ วันนี้กูเจอกี่คนแล้ววะ ขอโทษครับโทษนะครับ
แล้วใครมานอก
เอ้ยช่วยไปตัวขาวก่อนดีว่ามันได้พูดไหมมันมันเลื้อนอ่ะ
กระเป๋า
อีกแล้วเหรอ
พี่เปาพี่เปาฝาก
วันนี้เจอเลื้อนสามวันแล้วเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยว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 ชุบให้ ชุบตัวขาว
มันบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้เสื้อขาวบอกว่า อะไรนะมันบอกมันบอกอะไรวะ
มันบอกว่ามันบอกว่าพี่ครับผมให้คนที่ชื่อพายมาคุยอ่ะ แล้วเสื้อขาวบอกว่าพายมึงต่อ
ครับ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดผมไม่ได้พายด้วย
อันนั้นมันแท็กของของของพี่อ่ะพี่ปล่อยเช่าไปเหมือนกันอ่ะต้องตามหมึกต้องตามหมึกกันด่วนเลย
ด่วนเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ไอ้ไอ้พี่เนี่ยคนนี้ไหมครับ
อ่าแล้วเสื้อขาวเกี่ยวไหม
คนนี้มันบอกว่า
ใจเย็นก่อนดิพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออคนนี้มันบอกว่าไอ้คนเสื้อขาวอ่ะให้มันมาพูดว่าคนชื่อพายให้มาถามสักอย่างอะไร
พายมึงต่อ
อันนี้ก็เกิน
พายมึงต้อเลยเหรอ
ว่าไงครับพี่
ไหนคนไหนให้พูดนะครับคนไหนให้พูด
พี่ต๊อดพี่ต๊อดได้ยินไหมพี่
ได้ยินครับ
เสื้อขาวแล้วพี่แต่ไอ้นี่ไอ้ไอ้แก่นี่ไม่ใช่
เสื้อขาว
ไอ้แก่นี่มันคือใครเนี่ยพี่ไปเอามันมาทำไมเนี่ย
แล้วเสื้อขาวคนไหนครับ
อยู่เฉยๆก็โดน
ในตลาดไงพี่ ไม่ตอนแรกผมจะมาขายของให้พี่ไงผมเห็นพี่ในตลาดพอดี
มันไม่มีนะในเสื้อขาวตรงนั้นมีแค่คนนี้เนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แก่นี่คือใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่ไปเอามันมาทำไมเนี่ย
ไม่ไม่สุดท้ายเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยว่าอยู่ข้างบน
ใกล้ๆกันดิมึงไปใกล้ๆกันดิ
อ่าจริงไงครับ
เตาเลยครับพี่
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ผมมาขายของเนี่ย
เพราะว่ามันมันมันมีแค่มึงกับเสื้อขาวอ่ะสองคนอ่ะ
อืม
ใช่เหรอไอ้คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ก็ตอนก็ตอนพี่ตอน
เพราะว่าเพราะว่าผมจะมาขายของไงวันเนี้ย
ตอนพี่ตอนที่มึงยังบอกอยู่เลยว่าเอามาเลยพี่เอามาเลย
อืมอันนี้โกหกอีกอะ
มึงอยากกลับไปกลับมาได้ไหม
ไม่ได้โกหกพี่ก็มันมีเสื้อขาวอีกคนนึง
มันไม่มีครับมันไม่มีครับไอ้นี่มึงตอแหลนะ
ไอ้เสื้อขาว
เมื่อกี้มึงยังบอกตีมันอยู่เลยเอามันอยู่เลย
ใช่เหรอไอ้คนนี้เหรอ
เออจะรีบๆก็รีบๆมอบ
คุยกันเลยคุยกันเลยเคลียร์กันเลยผมไม่เกี่ยวนะ
โทรมาหามันยังอยู่แท็กอะอยู่ไอ้หมึกอะโทรรีบโทรบอก
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมคุยธุระก่อนนะครับแป๊บนึง ขายของไงพี่ผมมาขายของ
เสียงเหมือนไม่ได้ขายนะ
มึงขาย
ขายบัตร reskin นะพี่
อืม
มันมัน rate เท่าไหร่อ่ะ
นะ
มึง
น้องน้องกดส้นตีนพี่เปล่าครับเนี่ยพี่ถามหน่อย
ไม่ได้กวนพี่ผมไอ้นี่ไง rate ราคา
ไอ้นี่มะไอ้เขือมึงมาเคลียร์ให้กูดิกูโคตรปวดหัวเลยวันนี้กูเจอสามคนแล้วเนี่ย
มามามานี่มานี่เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ใช่ครับพี่
คนแรกแม่งก็ดีคนที่สองแม่ง training คนที่สามไอ้พวกนี้อีก
มึงเป็นอะไรวะมึงมีอะไรวะมึงต้องการอะไรวะ
อันนี้ผมมาขายของครับพี่
ขายอะไร
อ่ะไอ้ดุกดิมบอกพี่เปาดิอ่ะ
อ่ะเล่ามาดิเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ตั้งแต่เริ่มเลยไหมพี่มันเดินมา มันบอกว่าพี่ตอครับคนชื่อพายมาหาสักอย่างเลยแหละ ทีนี้ปุ๊บมันก็เดินหาไอ้เสื้อขาว
ไม่ไม่มันเอาลงไม่ได้อะพี่
มึงพูดปะว่าคนชื่อพาให้มาหา
ใช่ครับผมพูดครับ
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่ได้ถามเสื้อ
แล้วคนชื่อพาคือใคร
ผมก็ถามว่าพายอะไรมันบอกพายมึงต้อครับ
ผมไม่รู้คือพาย
มึงพูดพามึงพูดพามึงต้อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้พูดครับ
พูดพูดอันนี้พูด
มึงพูดไปสัตว์
ผมไม่ได้เป็นคนพูดครับ
ไม่ไอ้คำว่าพายมึงต้อมึงเป็นคนพูด
แต่มึงไม่ได้พายมึงต้อผมเป็นคนพูด
แล้วมึงพูดทำไม
อะไรนะพี่
มึงพูดหมายถึงใคร
ผมมาหาผมมาหาพี่ต๊อดบอกว่าพี่พาย
กูรู้พี่
ไม่แล้ว
พายอ่ะ
พายมึงโต้อะมันคืออะไร
พายมึงต้อคืออะไร
ผมก็ไม่รู้พี่มันมันคืออะไรไม่รู้
ไม่ไม่รู้ที่ของมึง
กูถามอีกรอบนึงมึงจะรู้ไหมสัตว์
เออเอาดิ
ผมก็ไม่รู้พี่พายมึงต้อคืออะไรผมยังไม่รู้
เอาแล้วมึงพูดทำไมถ้ามึงไม่รู้อ่ะ
เออ
เห็นไอ้เสื้อขาวมันพูด
แล้วมึงพูดพูดต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ผมมาถามพี่ต๊อดไง
แต่แต่ไอ้หน้างานไอ้เสื้อขาวอ่ะมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้พูดนะกูไม่เห็น
ไอ้เสื้อขาวคือตัวนี้ใช่ปะ
ผมไม่ได้
ใช่
ไม่ใช่มันอีกตัวหนึ่ง
มันตัวนี้มันมีเสื้อขาวคนเดียว
เอ้า
ไม่ใช่มันอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้
ต้องแอคดูดบุหรี่สัตว์อยู่เฉย
เออพี่ใจเย็นดิพี่จะแทงมาแทงอะไรผมก็ถามอยู่
อะไรอ่ะ
ไม่งั้นผมไม่มาถาม
เลยคืออะไรอ่ะ
ต้อเนี่ยแหละกูติดใจเขาพายมึงต้อเนี่ยแหละกูไม่เข้าใจ
เออถ้ามันไม่พูดงั้นไม่งั้นผมไม่มาถามพี่หรอกพี่ต๊อด
คือมึงกูไม่เข้าใจ
ไม่แล้วแล้วเราเรากับพี่ยังไม่รู้จักกันเลยนะถูกไหม
ผมเคยขายของให้พี่อยู่
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรขายของอะ
โอ้บอกเบอร์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่พี่มันมันจะจะให้เกียรติพี่เหรอเดี๋ยวมันมีคนไปนี่พี่นะโทรไปหา
ไม่ไม่
กลัวไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งเลยจะได้จะจบ
โอเคโอเค
ไม่ต้องคุยอะไรเยอะแล้ว
เคลียร์กันเอา
หกสี่แปดสองแปดครับ
เคยขายอะไร
จำได้ผมขายให้พี่ที่เลเบล
หกอะไรนะ
หกสี่แปดหกหกสี่แปดสองแปด
ไม่แต่กูไม่เข้าใจเขาว่าพายมึงกูไม่เข้าใจเขาว่าพายมึงต้อ
ข้อความเกลี้ยงตึ๊บเลยไม่เคยเมมไว้ด้วย
อืม
ผมขายให้พี่อยู่ที่เลเวล
กูอยากรู้ว่าแบบมึงอย่างเงี้ยมึงจะแบบไป
ผมไม่ได้มาปงมาปั่นอะไรผมมาถามเขาเฉย
แต่กูว่า
อันนี้เอาสาระเลย
แล้วแล้วน้องก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เออมึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ในโลกความเป็นจริงมันไม่มันไม่มีหรอกเยี่ยมพี่ตอสพี่ตอสมีคนให้มาบอกว่าพายมึงต้อ
เอออันนี้
กูก็งงว่าใครใครอะไรพายมึงต้อคืออะไร
ถามไงว่าเขารู้จักหรือเปล่าคนที่พายอ่ะ
ไม่เสื้อขาวมันมีคนนั้นคนเดียว
ไม่แล้วมึงพูดมาได้ยังไง
แล้วแล้วพอกูไม่
มีคนเสื้อขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจะโกหกทำไมอ่ะพอกูแทงไอ้นี่กูกระทืบไอ้นี่มึงก็บอกเอามันเลยพี่เอามันเลย คือคืออะไร
ผมมาถามพี่ผมไม่ได้มาปั่นไม่ได้มาอะไรเลย
ไม่แล้วมึงบอกให้กูเอามันเลยนี่คืออะไรกูเห็นมันมีเสื้อขาวคนเดียวเนี่ย
เห็นพี่เห็นเห็นพี่กับไอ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 ใครไอเนี่ย
ไม่มึงแน่ใจเหรอว่ามึงไม่รู้ว่าพายมึงต้อคืออะไรอ่ะ
ผมรู้ว่าพายมึงต้อคืออะไร
อ่ะแล้วมึงถาม
ไอ้ไอ้เบิร์เคลียร์ดิ
เขาก็เห็นมีคนมาถาม
พี่ดูเคลียร์หน่อยพี่
ได้พี่พี่พี่ตอนผมจะถามไอ้ไอ้แปดเทรดให้เขาให้ให้ลูชีทำไมอ่ะ
ก็มันมันเป็นสัญญา
คือเจตนาไม่ได้มาโปงมาปั่นอะไรเลย
คือหมึกมันนี่ก่อนคือพี่ยังจ่าย
เครื่องบิน
คือ
กูกลัว
คือตอนตอนแรกอ่ะ
ครับ
อ่าพี่จ่ายเขาไปร้อย M แล้วทีเนี้ยคุยกับเขาว่าจะจ่ายครึ่งหนึ่งเราค่อยเอารถมาครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบถูกไหม
อ๋อมันยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยให้สัญญากับพี่ว่าอ่าถ้าพี่ต๊อดมี story พี่ต๊อดมาเอารถมาเอารถไปใช้ก่อนได้เลยนะครับแบบฟรีไม่ต้องเสียตังค์อันนี้พี่จ่ายไปร้อย M นะอืมพี่ก็เลยบอกว่าเออเหมือนกันถ้าสมมุติว่าพี่จ่ายเกินครึ่งแล้วอ่ะแต่ยังจ่ายไม่หมดอ่ะเองก็มาเอารถเอาไปใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อนี่คือเขาจะมี story เขาก็เลยมาขอไปก่อน
ใช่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 
หลังรีดเนี่ยพี่
ใช่ครับใช่ใช่
เอ้าหลังรีนี่เขาตีแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ตีดิพี่มืดเดือด
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ไม่พี่พี่
เออ
คนนี้เกี่ยวได้ไหมครับพี่เปา
ไม่ใช่เหรอพี่ตอน
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ได้ไปแล้วแต่มันยังไม่หมดไงให้ไปเถอะให้ไปเลย
ไม่ใช่เข้าใจผมหมายถึงว่าพี่จ่ายไปเกินร้อยเลยไม่ใช่เหรอไม่
ใช่จ่ายไปเกินร้อยแล้วใช่ใช่ใช่แต่มันยังจ่ายไม่หมดไง
เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวผมไปจัดการให้
โอเคอ่ะแล้ว
มึงรู้จักกันปะมาด้วยกันปะ
อย่าโกหกนะเพราะว่ามันมีมึงแค่ในนั้นนะเสื้อขาวอ่ะ
พร้อมเด้งเลยนะ
อะไรนะก็ไม่รู้จักรู้จักครับแต่เพิ่งรู้จักงานเมื่อกี้เลย
โอ้โหแล้วแล้วมึงโกหกพี่ทำไมอ่ะว่าไม่รู้จักกัน
ก็รู้จักหน้างานเมื่อกี้ก็บอกว่าบอกว่าไม่รู้จักแต่รู้จักหน้างานเมื่อกี้
แล้วมึงได้
จะเป็น feel นี้หรือเปล่าแบบ feel แบบมาเจอกันเมื่อกี้กันเนี้ยแล้วก็เดินมาปั่น
แล้วมันก็บอกไม่ไม่ปั่นเพราะว่าคนนี้กระโดดหนีพอไอ้นั่นเอามาพูดบอกว่าพายบึงต้อปุ๊บมันก็เดินหนีเลยกระโดดขึ้นไปบนหลังคาเลย
โอ้โหก็บอกว่าเสื้อขาวอ่ะผมก็ต้องหนีดิโอ้โห
ก็มันมีมึงคนเดียว
ใช่มันต่อยตัวผมเลยนะมันต่อยตัวผมเลยนะเนี่ย
มาด้วยกัน
ก็มาด้วยกันมาด้วยกัน
มามาด้วยกันแล้วได้พูดไหมครับ
ก็ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
แล้วเขาพูดได้ยังไงอ่ะว่าคุณฝากมาบอกผมอ่ะแล้วเราไม่รู้จักกันด้วย
แล้วผมจะนั่งรู้ความคิดเขาไหมล่ะผมก็ไม่ได้รู้ว่าผมไม่ได้พูด
โอ้โหแล้ว
ไอ้ดูดิกลองลองลองส่งมาหน่อย
อะไรครับอะไรเช็คเลย
ไม่โดลองย้อนกลับไปหลังเลยเพิ่งไปแทงมาเนี่ยเพิ่งไปแทงมาจากกระลาดกลางอ่ะลองย้อนกลับไปดูก็ได้โดเจลองย้อนกลับไปดูก็ได้
นะครับ
อืมแต่ตอนที่อยู่อ่ะคนเนี้ยไม่ไม่ได้ยินหรอกพี่อ่ะไม่ได้ยินว่าเขาพูดหรืออะไร
แต่เกี่ยวมันเกี่ยวกันแน่ละ
ใช่แต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอ่ะ
พี่แม่งเยอะจัดเลยเดี๋ยวนี้
ผมมาหน้างาน
แต่มันหนีมันมันไม่ไม่รู้ว่าต้องดูอ่ะแล้วจับใจเอาอ่ะ
โอ้โหพี่ตะโกนว่าเสื้อขาวมาขนาดนั้นวิ่งไล่แทงผมขนาดนี้ผมก็ต้องหนี
ไม่มันไม่ต้องหนีก็ได้แค่บอกว่าไม่ใช่ผมพี่ผมพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกผมตะโกนบอกอยู่ข้างบนแบบไม่ใช่ผมไม่เกี่ยว
มันก็ให้นายกดูแล้วกัน
โอเคโอเค
โลโล test test test
เรามามาด้วยกันป่ะเนี่ยหรือว่ายังไงมึงรู้จักกันหรือมึงยังไง
ก็มาด้วยกันแต่ไม่รู้จักเพิ่งมาตะเกียเพิ่งมาเข้ามาตะเกีย
รู้รู้สึกว่ามันไม่ได้เปิดสอบนานแล้วนะทีเนี้ย
มึงมึงเล่นเล่นมานานยังเนี่ย
นานแล้วมันเล่นนานแล้ว
วันนี้นานแล้ว
ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
นานแล้วนานแล้วเคลียร์เลยเคลียร์เลย
โดโดโดลองดูแล้วโดลองถามดิอะดูยังตอนที่อยู่กระลาดกลางอะย้อนลองกลับไปดูโอ้โหไอ้เหี้ยวันวันวันนี้มีกี่คนวะสามคนเนาะแต่ไอ้สองคนนั้นแม่งมันมันไม่เลือนเว้ยมันรู้เรื่องอ่ะมันรู้เรื่องอ่ะมันมันมันไม่อะไรอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งอย่างเลือนเลย
ของผมมันดูย้อนหลังไม่ได้พี่ของผมมันได้ยินอยู่
ได้ยินว่า
แต่มันดูย้อนหลังไม่ได้พี่แป๊บนึงนะผมหาวิธีอยู่
ลง stream มาขึ้นใหม่ดิ
ไม่ใช่ผมลง stream แล้วขึ้นมา
อะไรอะไร
วิปเปอร์นะไอ้เขือมึงว่ามันเลือนปะ
เลือนดิไอตัวเมื่อกี้รู้ได้เลยว่าเลือนอะ
แต่ไอตัวเมื่อกี้เลือนจริง อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อออซันครับ เพิ่งมา
แต่รู้จักกันใช่ไหม
รู้จักกันรู้จักกัน
เพิ่งมาหรือว่ามานานแล้ว
เพิ่งไหนตอนแรกบอกเมื่อกี้บอกเพิ่งมาแล้วตอนแรกบอกว่าไปดิสนานแล้ว
เพิ่งเข้าเมื่อกี้หมายถึงว่าเพิ่งลงตอมาเมื่อกี้
เล่นบ่อยไหมครับเข้าที่นี่บ่อยไหม
ครั้งข่าวครับครั้งข่าว
ครั้งข่าวแสดงว่าไม่ค่อยได้เข้าบ่อยต่อวันถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอนายกเช็คก่อนครับเขาไม่แบนมั่วหรอกครับ
เราจะลบ
เช็คเลยเช็คเลยครับเช็คเลยเช็คเลยผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
ดิกดิกดิกรถลบดิก
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่โด
ว่าว่าว่า
ของผมมาเหมือนแบบมันมันเขาไม่ได้ยินเขาพูดนะแต่ว่า คือเหมือนไอ้คนคนนั้นมันเดินไปถามใช่ปะแล้วมันก็บอกว่าโอเคโอเคแล้วมันก็เดินมาพูดพามึงต่อเลย
คือไอตัวไอตัวขาวพูดว่าโอเคเหรอ
ไอคนที่มันโดนแบนไปแล้วอ่ะมันเดินไปถามไอ้บัวขาวคือถามไปนี่แหละ
ครับฮิโรชิ
มีมีมีรถมีรถปล่อยเช่าไหมครับพี่พี่ต๊อด
พี่
มีเบลเลอร์ครับ
ผมไม่ได้ยินเสียง
เหลือเบลเลอร์
มีพวกแบบอันนี้ไหมพี่ไอ
มีไอ้นั่นครับแลมโบอ่ะ
จี ที บี
เออมีถามมะเขือเลยมะเขือ
ปล่อยไหมครับพี่ปล่อยไหมครับ
แลมโบคันเดียว
ปล่อยเลยวัน
วันวันละวันละสองแสนห้านะ
ได้ครับได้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 
นี่ครับ
โอ้โหมันก็ต้องวิ่งดิเขาจะมาแทงผมอ่ะ
วิ่งเลยกูยังไม่ถือเลย
โอ้โห ดูดิมาบอกว่าผมจะไปด่าเขาอ่ะผมก็โดนแทงดิโอ้โหแกล้งด้วยอ่ะ คนไม่เกี่ยวนอกมันก็ต้อง หนีปัญหาธรรมดา
เอามันเข้าไปในบ้านนี่เปิดประตูข้างหน้าไอ้หลุย
พี่พี่โดมี stream ครับพี่ลองไปดูอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ดูขอไปตอนได้ไหม
ผมพี่ตอนไม่ได้ยินครับพี่ผมไปลองดูแล้ว
เอ้ได้กันดิกดิกส่งของดีกว่า
ได้
โลโลเทสแล้วแล้วพี่ถามได้ไหมเราเป็นอะไรกันอะถามตรงๆเลยแบบเมื่อกี้รู้บอกว่าไม่รู้จักกันแล้วเมื่อกี้บอกรู้จัก
ไม่ก็รู้รู้จักกันก็ในเกมเพิ่งมาเจอกันครับอันนี้ผมพูดตามตรงเลยก็คือในเกมเพิ่งมาเจอกันแต่รู้จักกันอยู่ แต่แต่ผมไม่เดาไม่สามารถเดาความคิดเขาได้แล้วว่าเขาจะพูดอะไรออกมาผมคิดไหม
รู้จักกันอยู่
รู้จักกันอยู่คือยังไง
เออ งงว่ะ
ก็ก็คือก็คือรู้จักกันอยู่แต่แบบ ผมไม่รู้ไม่รู้ได้ว่าในเกมเขาจะพูดอะไรอยากกินไหมแบบเออความคิด
แต่มึงรู้จักกัน
เดินไปพูดอ่ะรู้จักรู้จักอยู่
ไอตอนที่มันเดินไปถามมึงมึงตอบว่าอะไร
ไม่กูก็ไม่ไม่ใช่กูบอกเงี้ยไม่ไม่ใช่กูกูบอกไม่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไม่
มันมีเสื้อขาวมึงคนเดียวนะ
ใช่ครับมัน
แล้วมันก็บอกว่า
แต่ผมก็ปฏิเสธไงว่าผมไม่ได้พูดก็บอกอยู่ได้ยินได้ยินไหมล่ะก็ยอมไปดู
ไม่มึงอะตอบมันว่าอะไร
แต่ว่าไม่ได้พูดไม่
ไม่แล้วมึงไปคุยกับมันเรื่องอะไร
อะไรนะ
มึงไปมันมันมันถามมึงเรื่องอะไร
อ่าอันนี้อันนี้บอกบอกจะบอกก็คือ get feel ก็คือแบบเป็นเพื่อนข้างนอกก็แหละ บอกกันเข้ามาแล้วก็เล่นด้วยกันแต่อยู่ดีมันก็เดินเข้าไปพูดอะไรเงี้ย
อืม
get ไหม
มึงไม่บอกอย่างนี้แต่แรกเหรอมึงจะวนไปวนมาทำไมอ่ะ
เอาก็ก็มันโอ้โหบอกอย่างนี้มันก็โดนเอ็มมันนอกเกมปะมันก็ดูแบบ
เฮ้ยน้องมันมาขนาดนี้แล้วนายก
ไอ้สัตว์
นายกมันมาขนาดนี้แล้ว
ก็ขอโอ้ก็ไม่รู้อ่ะ
พี่โด ที่ชื่ออะไรพี่
อ่า
โอ้โห
แต่ไอ้ไอ้ที่เขาเดินไปพูดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ดีเขาก็เดินเข้าไปพูด
เอามันเข้าไปดิ
มึงอย่ามาเสแสร้งว่ะ
ฮะ
ว่ามึงมึง
ส่ง ticket มาก็ได้เนาะ
ให้โอโอกาสยอมรับนะ แบบพูดตรงๆนะ
อ่ะก็ยอมรับนี่ไงผมก็รู้จักกันอยู่ข้างนอกก็แต่แต่ก็ข้างในก็เพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้
แล้วตอนแรกมาบอกไม่รู้จักกัน
เข้ามาแหละ เอาง่ายๆถูกไหม
ก็ใช่นัดกันเข้ามา แต่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาทำอย่างนี้ไง get ไหมก็นั่นแหละ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่นายกเลย
อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ
มึงก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ ถ้าแบบเออเข้ามาคุยเป็นคนปกติอ่ะแบบ
โอเคผมไม่ได้ว่าอะไร
เออ อยากในมองมุมมุมพี่นะ ไม่ใช่แบบเอออะไรแบบเออเล่นแค่นี้แบบแจ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเกินจริงน้อง
อืมอันนี้ผมก็น่าจะเข้าใจอ่ะมันน่าจะมีปัญหาเยอะแหละ ผมผมไม่ได้ตั้งใจอยากมาจริงๆแต่ไอไอเพื่อนผมอยู่ดีมันก็ผมผ่านไปเลยอ่ะแล้วผมก็ปฏิเสธดิเฮีย
มันเป็นไปไม่ได้อะที่เขาพูดอย่างนั้นอะเอาตามนี้ดีกว่า
ไปแล้วใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่ใช่เพราะว่ามุมผมกับพี่ตอดคือมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้า
มุมผมพี่ตอดมัน
ขอบคุณครับ
มาหมดเลยเว้ยนายก
จบแล้วพี่ดีจบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอตีมึงดู
ฮะเสียงมันยังอยู่อยู่เหรอ
สวัสดีครับ
ไอ้ตีมึงดูดิโดนเลยเฮียเนาะ
พ่อมึงอ่ะ
เอ้า
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เอาสรุปโดนแบนไหมนี่
โดนแล้ว
โดนไปแล้วแต่เสียงอยู่
มันคุยมันคุยนอกกันพี่
อ๋อคุยนอกกัน
โอ้โห
ก็คือคุยเมื่อกี้น่าจะคุยนอกกันแหละ
ใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้เสียงมันหลุดอ่ะ
ใช่ก็มีพ่อไงมีพ่อมึงไง
มัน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 คุยนอกพี่ผมได้ยินเสียง
ไอ้ตีไง
เสียงมันหลุดออกมา
ไอ้ตีกูโดนเลย
โอ้ย
ไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้ตีทำพิษไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับโดขอบคุณครับเจขอบคุณพี่ซี
มันไม่ได้ผิดหรอกแต่ผมได้ยินเสียงไงเสียงมันออกมาพอดีผมก็
อ๋อ เสียงมันหลุดออกมาก่อนโดได้ยินใช่ไหม
โอ้ไอ้
ใช่ผมได้ยินเสียงพอดีก็ตามนั้นอะผมได้ยินเสียงมันพอดีไง
ไอ้ตีทำพิษ
ฝากฝากเคลียร์เรื่องดูดูแบบพวกซื้อขายไปลิสต์ด้วยด้วยครับ
โอเคครับ
มันมันมีอ่ะ
พี่ซีมันบอกว่าพายมึงต้ออะพี่รู้ไหมว่าอะไรอะ
มันใส่ซื่อ
ขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณนะครับพี่
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
มันดูใส่ซื่อนะแปลว่าอะไรนะไม่รู้อะ
ใช่ใช่
ก็บอกว่าพายมึง
หลังรีเจอเจอกันที่นู่นนะพี่
ได้น้องได้
เอ้ยไอโฟนเอ้ยเอ้ย
คือผมมาผมมาจะแทงมาตั้งแต่มันบอกพายแล้ว
กูอ่ะไม่รู้ กูอ่ะไม่ได้โฟกัสตรงนั้น เข้าใจไหมเออ กูก็นั่งคุยกับคนดูอะไร สักหลายคนนี่แหละ กูก็นั่งดูกับนายก เอ้ยไม่ใช่ดูนายกดูกับคุยกับคนดู แต่วันนี้แม่งมามาหากูเรื่อยๆเลย แต่มันแบบมันมันไม่ขนาดเนี้ยเนาะคนดูเนาะ
ใช่อันนี้มันเลื่อนก็ก็ตอนแรกอ่ะมันเดินมาถามว่าพี่ครับพายพายมันมันมาถามผมก็เลยว่าแล้วต้องมีพายแบบต้องพายมึงต้อแน่ๆอะ
เออไอ้เหี้ยแบบมันใจแม่งเด็ดนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เออแต่ผมยังไม่อยากแทงกันเดี๋ยวพี่ก็หาว่าแบบไอ้ยมึงมีมีดมึงโชว์เนาะผมก็เลยแบบ